มารู้จักโรคหิดกันค่ะ เป็นโรคที่เป็นตุ่มน้ำใสและที่สำคัญก็คือคันมากจนนอนไม่หลับเลยนะคะสำหรับโรคหิดเนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการติดต่อนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือมันทุกข์ทรมานค่ะ มันคันมากจนนอนไม่หลับที่ก็คือตัวที่กัดนะคะหิด ลักษณะอาการของหิดนะคะ ถูกบันทึกไว้มีมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะคะจนเมื่อปี สองพันสองร้อยสามสิบ นะคะ ก็มีการถูกค้นพบว่าตัวหิดเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคนะคะ ซึ่งผู้ค้นพบก็คือ จีโอ นะคะ แวนโคซิโม โบโนโม ซึ่งเป็นชาวอิตาเลียนนะคะ ว่าโรคหิดเนี่ยพบได้ทั่วโลกนะคะ แล้วก็ทุกเชื้อชาติเป็นโรคปรสิตนะคะ เป็นเชื้อปรสิตที่พบได้บ่อยมาก โดยเฉพาะผู้ป่วยประมาณ สามร้อย ล้านคนเนี่ยต่อปีเลยนะคะ ส่วนใหญ่พบในประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนานะคะอย่างเช่นในบางหมู่บ้านของประเทศอินเดียเนี่ยพบว่าคนเป็นหิดเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเฉพาะพบมากในช่วงหน้าหนาวมากกว่าในหน้าร้อน เนื่องจากหิดเนี่ยชอบอากาศเย็น มีอายุอยู่ได้ยืนยาวนะคะ ตัวหิดเนี่ยไม่สามารถกระโดดได้นะคะ ต่างจากหมัด แต่หิดเนี่ยอยู่นอกร่างกายคนจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ สองถึงสาม วัน แต่ถ้าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมต่ำกว่า ยี่สิบ องศาคืออากาศเย็นหน่อยจะมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น ดังนั้นหิดจึงชอบหน้าหนาวนั่นเองนะคะ โรคหิดนะคะ สคาบี้นะคะ เป็นโรคผิวหนังอักเสบของผิวหนังชั้นหนังกำพร้านะคะ ที่เกิดจากตัวหิดนะคะ สปาสคาบี้ไมก็คืออ่าพบได้ในคนทุกวัยนะคะ โรคนี้สามารถติดต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้โดยการอยู่ใกล้ชิดและสัมผัสผิวหนังของผู้ที่เป็นหิด มักพบบ่อยในผู้ที่อยู่กันอย่างแออัดหรือชุมชนที่ขาดความรู้เกี่ยวกับโรคหิดนะคะ ตลอดจนการรักษาโรคหิดล่าช้าเกินไปทำให้เกิดการแพร่ระบาดโดยเร็วตัวหิดเนี่ยเป็นแมลงขนาดเล็กที่จัดอยู่ในตระกูลเดียวกันกับไรนะคะ มีชื่อว่าซาโคเทสนะคะ สคาบี้นะคะ จัดเป็นปรสิตนะคะ ที่ต้องอาศัยอยู่บนร่างกายคนมีขนาดเล็กประมาณ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น ต้องอาศัยการมองด้วยกล้องจุลทรรศน์ หิดมีขาทั้งหมด แปด ขา สีน้ำตาล สามารถมีชีวิตอยู่ในร่างกายคนได้นานถึง สองถึงสาม วันที่อุณหภูมิห้องตัวหิดจะผสมพันธุ์กันบนผิวหนังของคน หลังผสมพันธุ์หิดก็จะหิดตัวผู้จะตายนะคะ แต่ตัวเมียเนี่ยจะเจาะอุโมงค์เขาเรียกบอโรนะคะ เข้าไปในผิวหนังกำพร้าเพื่อใช้วางไข่ โดยจะออกไข่วันละประมาณ สองถึงสามสิบ ฟองแล้วก็ตาย ตัวอ่อนก็จะออกจากไข่ในวันที่สามหรือวันที่สี่ แล้วก็จะโตเต็มที่ประมาณ สอง สัปดาห์ แล้วก็แพร่เชื้อต่อไปนะคะ แล้วก็มีการแบ่งตัวผสมพันธุ์ต่อไป หิดจึงแพร่กระจายเร็วนะคะ โรคหิดในเด็กเนี่ยจะพบการแพร่กระจายอยู่ทั่วตัวนะคะ พบในทารกและเด็กเล็ก มักมีพบรอยโรคบริเวณใบหน้าศีรษะคอ รวมถึงฝ่ามือฝ่าเท้าด้วย หากสงสัยเด็กว่าติดเชื้อหิดหรือไม่ควรรีบพบแพทย์ทันที ส่วนสาเหตุของโรคหิดนะคะ ก็คือโรคหิดเกิดจากหิดตัวเมียนะคะ Sarcoptes นะคะ scabies หรืออ่า var hominis นะคะ ที่แล้วแต่ชื่อที่จะเรียกแต่ละสปีชีส์ซึ่งมีช่วงชีวิตอยู่ในหนังชั้นกำพร้าของเรานะคะ เนื่องจากตัวหิดไม่สามารถกระโดดได้จึงเกิดการถ่ายทอดจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ด้วยการสัมผัสใกล้ชิดกันโดยตรงแค่นั้นเองนะคะ อาการมักเริ่มต้นจากการได้รับหิดมาประมาณ สองถึงหก สัปดาห์ โดยผู้ที่เป็นโรคหิดจะพบเป็นผื่นมีลักษณะตุ่มแดงหรือมีตุ่มหนองมีน้ำนะคะ เป็นผื่นที่เกิดจากการเกา ซึ่งผื่นนี้มีลักษณะเป็นรอยนูนคดเคี้ยวคล้ายเส้นด้ายสั้นๆที่ผิวหนัง ความยาวก็ประมาณ ห้าถึงสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเกิดจากการที่หิดตัวเมียชัยชัยนะคะ ใช้คำว่าชัยลงไปในหนังกำพร้าทำทางเป็นอุโมงค์บอโรไว้ นะคะ ซึ่งเป็นรอยโรคจำเพาะของโรคหิด พบการกระจายไปทั่วตัวโดยเฉพาะบริเวณที่ที่มีความอบอุ่นบนร่างกาย เช่นง่ามมือง่ามเท้าข้อศอกข้อพับ ใต้ราวนม รอบหัวนม สะดือบั้นเอวฝ่ามือฝ่าเท้าลูกอัณฑะขาหนีบและอวัยวะเพศนะคะ ซึ่งบริเวณนี้มักพบตุ่มแดงคันขนาดใหญ่และหายช้ารวมถึงลักษณะที่สำคัญที่สุดก็คือ มีอาการคันมากโดยเฉพาะเวลากลางคืนคันมากจนนอนไม่หลับนั่นแหละนะคะ ที่เป็นที่มาของการมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะ อาการที่บ่งบอกว่าต้องไปพบแพทย์ก็คือมีอาการคันอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดยเฉพาะบริเวณข้อพับจุดอับของร่างกาย มีผื่นขึ้นเป็นเส้นคดเคี้ยวนะคะ เพื่อไปเมื่อไปพบแพทย์แล้วก็จะได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้อง ส่วนการรักษาหิดนะคะ แพทย์ก็จะทำการวินิจฉัยซักประวัติ ตรวจดูอาการและรอยโรค เสร็จแล้วก็อาจจะส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติม เนื่องจากเชื้อหิดเนี่ยแค่ยาทาก็ตอบสนองได้ดีแล้วนะคะ ควรทายาทั่วร่างกายแม้แต่บริเวณที่ไม่มีรอยโรค แต่ควรเว้นบริเวณศีรษะและใบหน้ายาบางชนิดอาจมีฤทธิ์ระคายเคืองจึงควรใช้ยาภายใต้คำแนะนำของแพทย์ ในผู้ป่วยบางรายแพทย์อาจพิจารณาให้ยารับประทานนะคะ เช่นผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ก็ต้องได้ยาทานเพิ่มนะคะ เพราะว่ายาทาอย่างเดียวเอาไม่พอนะคะสำหรับยาทานะคะก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีเปอร์เปอร์มิทินนะคะ ครีมเป็นยาขนานแรกนะคะเขาเรียกว่าเป็น first line drug ที่ใช้ได้ดีกับผู้ใหญ่และเด็ก นะคะ ประมาณ สอง เดือนนะคะ แต่ว่าไม่ควรใช้กับหญิงตั้งครรภ์หรือเด็กเล็กอายุน้อยกว่า สอง เดือน เพราะมีฤทธิ์ฆ่าไข่หิดและตัวหิด ถ้าทาทั้งตัวนะคะ ก็สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งติดต่อกัน สอง สัปดาห์ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเซอร์เฟอร์ซัลเฟอร์หรือซัลไฟต์นะคะ เป็นยากำมะถันนะคะ ซึ่งใช้ได้ดีและค่อนข้างปลอดภัย ใช้ได้ในเด็กเล็กอายุน้อยกว่า สอง เดือน แล้วก็หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรทาได้หมดนะคะ ควรทาทั้งตัวนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจดฝ่าเท้าเลยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็อาบน้ำ นะคะ ทาซ้ำทำสามวันติดต่อกัน ทาซ้ำหนึ่งสัปดาห์ถัดมา ก็รวมเป็นยาทาสี่ครั้งต่อคอร์สนะคะ ข้อดีคือราคาถูกและปลอดภัย ส่วนข้อเสียคือยามีกลิ่นเหม็นและมีความเหนอะหนะค่อนข้างสูงนะคะ กลุ่มของซัลเฟอร์นะคะหรือซัลไฟต์นะคะ ต่อมา สิบสองจุดห้า ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เบนซิลเบนโซเอตนะคะ ก็เป็นชนิด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับเด็ก และถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ใหญ่ ทาทุกส่วนของร่างกายเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ทาซ้ำ ในระหว่างนี้อย่าเพิ่งอาบน้ำนะคะ ล้างมือ ถ้าจำเป็นต้องล้างมือก็ทายาซ้ำอีก จนกว่าจะครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงก็คือ สอง วันนะคะ นับแต่ทายาครั้งแรกจนถึงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทาผ้าเช็ดตัวผ้าปูที่นอนทาให้หมดนะคะ ถ้าจะทำก็ต้องซักใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมดนะคะ พอครบ สอง วันนะคะ ถ้ายังไม่หายขาดให้ทำซ้ำอีกใน หนึ่ง สัปดาห์ต่อมานะคะ ต่อไปก็เป็นลินเดอรี่นะคะโลชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ใช้ทาตั้งแต่คอนะคะ ลงมาทิ้งไว้ประมาณ แปด ชั่วโมงแล้วล้างออกทาซ้ำใน หนึ่ง สัปดาห์ต่อมา รวมทายาทั้งสิ้น สอง ครั้ง แต่เนื่องจากยาชนิดนี้มีผลข้างเคียงมาก ไม่แนะนำให้ใช้เป็นยาตัวแรกนะคะ first drug เราใช้ข้อที่หนึ่งเมื่อกี้แหละนะคะ ไม่ควรใช้ยาตัวนี้ในเด็กเล็ก สตรีมีครรภ์หรือกำลังให้นมนะคะ คนที่มีประวัติชักหรือมีโรคผิวหนังนะคะ กลุ่มนี้นะคะ เราจะต้องระวังนิดนึงในการใช้ ส่วนยารับประทานนะคะ ลิเวอร์ มีแมกตินนะคะ ก็จะใช้ ยาตัวนี้นะคะ ต่อเมื่อผู้ป่วยมีอาการการดื้อต่อการรักษาด้วยยาตัวอื่นแล้วนะคะ ผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ แล้วก็ผู้ที่ไม่สามารถทายารักษาโรคหิดทั่วร่างกายได้ให้รับประทานประมาณ สองร้อย ไมโครกรัมต่อน้ำหนักตัวนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัม รับประทาน สอง ครั้งห่างกัน สอง สัปดาห์ แพทย์ก็อาจจะสั่งยาจ่ายยาเพื่อบรรเทาอาการโรคหิดอื่นๆด้วยนะคะ เช่น ยาแก้แพ้แก้คันนะคะ ก็โลชั่นเบนาดิลนะคะ หรือพาราโมซินนะคะ โลชั่น ก็จะมีครีมสเตียรอยด์บรรเทาอาการบวมและคันด้วย แล้วก็มียาปฏิชีวนะเพื่อกำจัดการติดเชื้อชนิดอื่นๆ จากการเกาผิวอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เกิดการติดเชื้ออื่นๆตามมาได้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของยาที่ใช้ในการรับประทานนะคะ บอกไว้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ควรทำเมื่อเจอเนี่ยก็คือไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยถูกต้อง แล้วก็ถ้ามีนะคะว่ายาตัวไหนที่ใช้ไปแล้วก็บอกแพทย์ด้วยนะคะ ว่าทาแล้วอาการไม่ดีขึ้น ควรรักษาผู้ที่เป็นหิดและผู้ที่อยู่ใกล้ชิดทุกคนไปพร้อมๆกันแม้ว่าจะไม่มีอาการก็ตาม ทำความสะอาดและกำจัดหิดที่อาจหลงเหลืออยู่ทั่วใกล้ตัวนะคะ ทั้งทั่วบ้านเลยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่โรคไปผู้อื่นและการกลับมาติดซ้ำนะคะนำของใช้ของผู้ป่วยไปซักทำความสะอาดแช่น้ำร้อนที่อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศาเพื่อฆ่าตัวหิด รวมทั้งทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านด้วยเครื่องดูดฝุ่นที่กำจัดไรหรือตัวหิดได้นะคะ ผู้ป่วยควรตัดเล็บให้เล็บให้สั้นและตะไบเล็บไม่ให้คม ไม่ให้แคะไม่แกะไม่เกานะคะ ผื่นคันเพราะอาจทำให้ติดเชื้อตัวอื่นลุกลามได้นะคะ แล้วเราก็กลัวเป็นแผลเป็นด้วยนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำในการดูแลตนเองขณะเป็นหิดนะคะ ก็คืองดการสัมผัสกับผู้อื่นเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากได้รับยารักษา แล้วก็งดการมีเพศสัมพันธ์ เว้นระยะห่างจากคนรอบข้างเพื่อป้องกันการแพร่โรคให้ผู้อื่น ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ไม่แคะแกะหรือเกาผื่นคัน เพราะอาจทำให้ลุกลามหรือติดเชื้อได้นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ การรักษาและป้องกันโรคหิดเนี่ยควร รักษาไปพร้อมๆกันนะคะ กับคนที่อยู่ในบ้าน แม้ไม่มีอาการก็จำเป็นต้องได้รับการรักษา เพราะอาจอยู่ในระยะฟักตัวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่กระจายและกลับมาเป็นซ้ำนะคะ เนื่องจากหิดมีชีวิตอยู่นอกคนได้ประมาณถึงสามวันจึงควรทำความสะอาดเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตัวของใช้ที่สัมผัสกับผิวหนัง ก็แช่น้ำร้อนที่อุณหภูมิสูงกว่า หกสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีสำหรับของใช้ ส่วนพรมโซฟาเก้าอี้สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ดูดกำจัดไรได้นะคะ ไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้ที่เป็นหิดทั้งเสื้อผ้าผ้าเช็ดตัวผ้าปูที่นอน รวมถึงไม่สัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงนะคะ ถ้ามีความจำเป็นก็ควรสวมแมสสวมถุงมือด้วยทุกครั้งนะคะ ที่จะต้องทำความสะอาดเนาะ คำถามที่พบเกี่ยวกับโรคหิด โรคหิดหายเองได้ไหม โรคหิดไม่สามารถรักษาหายเองได้ ควรได้รับการรักษาเท่านั้น ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ หากปล่อยไว้นานอาจเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนมาซึ่งน่ากลัวค่ะ โรคหิดติดต่อไหม ติดต่อค่ะ โดยเกิดจากการสัมผัสจากการสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่เป็นหิดนะคะ เช่นสัมผัสผิวหนังโดยตรง สัมผัสเสื้อผ้าผ้าปูที่นอน เป็นต้นเหตุนะคะ ทำให้หิดสามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว โรคหิดติดต่อง่ายทางการสัมผัสนะคะ แล้วก็พบว่าเป็นทั้งคนในครอบครัวทั้งหมดนะคะ หรือในบริเวณที่มีที่ชุมชนหนาแน่นนะคะ โรคหิดอันตรายไหม ถ้ารักษาให้หายขาดได้นะคะ ก็สามารถบรรเทาอาการได้ แต่หากเป็นหิดนานๆอาจทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนเพิ่มจำนวนของเซลล์ ของเชื้อแบคทีเรียนะคะ บนผิวหนังก็ทำให้เกิดเป็นโรคอื่นได้นะคะ เช่นเป็นโรคปอดอักเสบ กรวยไตอักเสบ การติดเชื้อในกระแสเลือด ถ้าได้รับการรักษาล่าช้าทำให้เสียชีวิต ในเด็กบางคนคันจนนอนไม่หลับงอแงนะคะ กินไม่ได้น้ำหนักตัวลดลงก็มีนะคะ แล้วก็กลัวเป็นแผลเป็นนะคะ ในในเด็กหรือผู้ใหญ่แล้วนะคะ ยาทาหิดราคาแพงไหมก็เริ่มต้น ยี่สิบห้า บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็แพทย์ก็สั่งจ่ายได้นะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการฆ่าหิดอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนวิธีการรักษาหิดให้หายขาดนะคะ จะใช้ยาทาหรือยารับประทานขึ้นอยู่กับคำแนะนำของแพทย์นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปวิดีโออื่นๆได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็ผลงานหมอปอที่ดรวริศราดาวันที่ Facebook แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อสอบถามปัญหาสุขภาพได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ โรคหิด เป็นภัยที่เกิดจากปรสิตนะคะ แล้วก็ติดต่อด้วยการสัมผัส แล้วก็ถ้าเป็นมากก็เป็นตุ่มคันที่นอนไม่หลับ แต่มีวิธีการรักษาให้หายได้นะคะ ทั้งยากินแล้วก็ยายารับประทานแล้วก็ยาทานะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้ ถ้าเนื้อหามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้นะคะ แต่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รู้ใน